Original Aviator รุ่นคลาสสิกที่ใส่กันมาอย่างยาวนาน ตัวใหม่เนี่ย Light Aviator เราจะมาดูกันนะคะว่ามันต่างกันตรงไหนแล้วมันเหมาะกับคุณหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตุ้ยนุ้ยนะคะ วันนี้จะมารีวิวค่ะ มารีวิวแว่น Rayban ค่ะ RB3025 ตัวนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Original Aviator นะคะ ที่พวกนักบินนะคะใช้กันแล้วก็เป็นรุ่นคลาสสิกที่ใส่กันมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ รูปร่างดีไซน์ของเขาเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ที่เขาปรับปรุงให้ดีขึ้นดีมากขึ้น แล้วก็เหมาะกับเรามากขึ้นค่ะ ทั้งสองตัวนะคะเป็น Rayban P ค่ะ ถ้าดูดีๆนะคะ จะมี P อยู่ด้านหลัง P หมายความว่ามันเป็น Polarized Polarized ก็สามารถที่จะกันแสงสะท้อน เช่นเราไปขับรถใช่ไหมคะ แสงอะค่ะ แสงพระอาทิตย์มันสะท้อนลงมาที่กระจกเข้าตาเรา อุ๊ยแสบตามากเลยอะอันเนี้ยก็คือช่วยกันได้ใส่แล้วสบายตามากค่ะ แต่ต่างกันที่ตัวเนี้ยค่ะ วัสดุของเลนส์อะมันจะเป็นกระจกคริสตัลนะคะ ซึ่งกระจกคริสตัลอ่ะข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะกันรอยขูดขีด รอยขูดขีดมันจะเกิดได้ยาก หรือเราเป็นคนแบบซุ่มซ่ามทำตกบ่อย ตัวนี้มันก็จะช่วยกันรอยขูดขีดได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ วัสดุของมันอะเป็นโพลีคาร์บอเนต โพลีคาร์บอเนตเอ๊ะมันดีกว่ายังไง มันดีกว่าตรงที่น้ำหนักมันเบาค่ะ ตัวนี้เขาเคลมเลยนะคะว่าน้ำหนักมันอะแค่ 19 กรัมค่ะ การที่เราใส่ขับรถ 3-4 ชั่วโมงอะพอมันเบาขึ้นอะมันก็ไม่กดจมูก หรือว่าคนที่แต่งหน้ามีเมคอัพอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้กดจมูก พอเราถอดออกมามันจะไม่เป็นรอยสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าคนชอบเบาๆ ตัวใหม่นี้จะดีมากค่ะ ตัว Original Aviator นะคะ สีเลนส์เขาจะเป็นสีเขียวเข้มถึงดำค่ะ ตัวนี้ก็คือจะยอมให้แสงผ่านได้แค่ 15% นะคะ เป็น G15 ส่วนตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่ G15 แต่ใส่สบายตาเหมือนกันค่ะ เป็นสีดำเข้มจนถึงเทาเลยนะคะ ใส่แล้วเท่มากๆ มันก็จะได้2ลุค2อารมณ์แล้วแต่เราชอบ ถ้าชอบเขียวเข้มมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นสไตล์ original คลาสสิก เราเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบแบบดำเข้มๆ เป็นนักบินเข้มๆเลย ตัวใหม่เนี้ยค่ะ Light Aviator ก็จะเป็นคำตอบสำหรับคุณนะคะ และถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook นะคะ AG Specs สามารถทักแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ